วิลลี่ประกาศรายการดังหยุดฉายแล้ว ต้องบอกเลยว่าเป็นอีกคนบันเทิงมีความสามารถล้นจริงๆ สำหรับวิลลี่ แม็กอินทอชที่ในอดีตนอกจากความสามารถทางด้านการแสดง เจ้าตัวนั้นยังทำหน้าที่พิธีกรมากฝีมือ และหนึ่งในรายการที่วิลลี่ แม็กอินทอชได้มีโอกาสเป็นพิธีกร อย่างรายการวาไรตี้โชว์ Hollywood Game Night Thailand ที่ก่อนหน้านี้ออกอากาศทางช่องน้อยสี แต่ในปัจจุบันรายการวาไรตี้โชว์ขอย้ายไปช่องสีส้ม แต่รายการยังคงดำเนินต่อไปพร้อมสร้างความสนุกให้กับผู้ชมอย่างต่อเนื่อง ซึ่งวิลลี่เผยว่าวันนี้รายการ Hollywood Game Night Thailand ย้ายมาออกอากาศที่โมโน 29 รูปแบบรายการยังคงรูปแบบเดิม มีการปรับให้สนุกมากขึ้นและเข้ากับธีม เป็นหนังดีซีรีส์ดัง ยังไงขอฝากแฟนๆ อย่าลืมติดตาม และรับชมความสนุกทีวีคูณอย่างแน่นอนค่ะ